สวัสดีค่ะ พามาดูบรรยากาศเมืองเรดดิ้ง อันนี้ในตัวเมืองนะคะ หลังจากพิษโควิด คนน้อยมากปกติเนี่ย คนเยอะจนแบบว่าเดินนี่จะชนกันเลยนะ แต่วันนี้แบบเงียบเหงาอะ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นจอห์นหลุยส์นะคะ ข้างในก็จะมีพวกสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ กระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย ตึกมันก็จะเก่าๆหน่อยนะ ร้านเอเชียผักเยอะมากนะคะ ติ๊กจะมาซื้อมะเขือนะคะ จะไปทำแกงเขียวหวาน ผักเยอะมากนะคะ ผักผลไม้เยอะมาก ติ๊กมาเลือกเห็ดนะคะ จะเอาเห็ดไปนึ่งกับผักนะคะ แล้วน้ำพริกปลาทู ร้านนี้ผักสดนะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ อันนี้โซนมะเขือนะคะ มะเขือนี่กิโลละ8ปอนด์99เนาะ ติ๊กจะเอาไปทำแกงเขียวหวานนะคะ มะเขือไม่ค่อยสวยเลยอะแต่อยากกินนะคะ ผักชีสวยมาก อวบๆเลยค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะไปตำน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็จะมีอันเนี้ย ผักกวางตุ้งเอาไปลวกนะคะ อันนี้ต้นถั่ว อันนี้ก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาผักชี3กรัม อันนี้โซนผลไม้นะคะ มีขนุนด้วยอ่ะ อันนี้ละมุดนะคะ มีมังคุดด้วย กลับมาแล้วนะคะ จะบอกว่าตะไคร้แพงมาก แค่เนี้ย2ปอนด์50ซื้อมา2อัน5ปอนด์ได้แค่เนี้ย อันนี้ได้แพรนะคะ ลูกสวยมาก อันนี้ไม่แพงนะ อันนี้2ปอนด์ เอ้ย2ลูก1ปอนด์ แล้วก็ได้เห็ด ได้ผักชีนะคะ ผักชีสวย เห็ดก็โอเคนะ อันนี้จะเอามาแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ได้พริกมาใส่แกงเขียวหวาน อันนี้เป็นมะเขือนะคะ จะเอามาใส่แกงเขียวหวาน อันนี้มาม่าซื้อมาไว้แต่ว่าก็ไม่ค่อยกินนะคะ เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวให้ดูนะ ก็อร่อยนะ เป็นธัญพืช อันละปอนด์50 พีนะคะ ก็โอเค เอาแช่เย็นนะคะ ให้เย็นๆเลยแล้วก็กินนะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนู แกงเขียวหวานหมูนะคะ ใส่มะเขือ ติ๊กไปเดินหามะเขือพวงทั่วร้านเอเชียที่เรดดิ้ง ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยเห็นมีด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เอามาขายเนาะ อันนี้ได้มะเขือมาเกือบครึ่งโลนะคะ หมูก็จะเอาแบบติดมันหน่อยๆนะคะ มันจะอร่อยนะ แล้วก็อันนี้น้ำมันสำหรับผัดนะคะ เครื่องแกง แล้วก็มีเครื่องปรุง เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ อันนี้จะเอาไว้ผัดเครื่องแกงนะคะ มันจะได้หอมๆ ผัดเครื่องแกงนะคะ ครับ แอนโทนี ผัดไฟอ่อนๆนะคะ มันก็จะหอม จากนั้นก็เทกะทิลงนะ นิดเดียวก่อน ไฟอ่อนนะคะ จนแตกมันนะ พอกะทิเริ่มแตกมันนะ ติ๊กก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ วันนี้จะทำเขียวหวานแบบว่าน้ำขลุกขลิกนะ จะไม่ทำแบบว่าน้ำเยอะนะคะ ติ๊กก็จะเอาหมูลงไปผัดให้พอสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมกะทิอีกทีหนึ่งนะคะ ติ๊กใส่มะเขือลงไปแล้วนะคะ ก็จะแกงน้ำประมาณนี้นะ ร้องอะไรครับแอนโทนี เดี๋ยวจะรอให้มะเขือสุกแป๊บหนึ่งนะคะ มะเขือสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกไป จะบอกว่าอร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อยู่เมืองนอกก็ได้กินอาหารไทยนะ อย่างติ๊กกินอาหารไทยทุกวันนะคะ อยากกินอะไรเราก็ทำกินเอง อันไหนที่เราทำไม่เป็นก็เข้าไปดูใน YouTube ครับ เดี๋ยววันหลังติ๊กจะทำข้าวมันไก่นะคะ ติ๊กเคยทำแล้วอร่อยมากนะ ทำน้ำจิ้มเอง เดี๋ยววันหลังจะทำ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ใบโหระพา เขียวหวานต้องแบบเครื่องถึงนะ มะเขือพริกโหระพาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่เครื่องไม่ครบอ่ะ เครื่องไม่ถึงมันก็ไม่อร่อยนะคะ แกงเขียวหวานหมูนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ รับรองว่าอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดจานให้ดูค่ะ แกงเขียวหวานก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าว เดี๋ยวจะให้ดู อร่อยมาก สีมันไม่น่ากินเพราะว่าใส่น้ำปลา ครั้งต่อไปติ๊กจะไม่ใส่น้ำปลานะ จะใช้เกลือแทน เพราะว่าตอนแรกสีมันไม่คล้ำๆอย่างนี้นะ มันจะเป็นเขียว พอเราใส่น้ำปลาลงไปอ่ะ มันเปลี่ยนเลย จานก็เขียนว่าพญานะคะ บ่งบอกว่าเป็นคนไทยนะเขียวหวานหมูน่ากินมาก อร่อยด้วยนะคะ เพื่อนชมว่าติ๊กทำกับข้าวอร่อยนะ อันนี้ไม่ได้โกหกนะคะ พูดเรื่องจริง วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ